ทางเบิงทางเด้อพี่น้องเอ้ย ทางหาเห็ดขมเด้อค่ะโอ้ทีมงาน วันนี้มากัน6 คนนะคะ ขึ้นรถบ่ได้เด้พี่น้อง เอาย่ายแล้ว เออ ทีมงานมานำกันได้นี่พี่น้อง เออ พูน พูน มืนแห้งขึ้นรถบ่ได้เลยค่ะ เด้อพี่น้อง ไม่ใช่ง่ายๆ จู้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 
สู้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมบ่าวบาสสาวน้อยรายงานตัวครับ นี่ก็เป็นทีมงานมาหาเห็ดขมครับพี่น้อง หกชีวิตนะครับ พิกัดบ้านบิงหรือบ้านปิงเนี่ยนะครับ อยู่ติดกับบ้านท่าม่วงนะครับเด้อ เห็ดหลายแห้งครับผม อันนี้ก็เป็นล็อต2เลยครับกำลังมาเปิดปลาครับผม สวัสดีวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 นะครับผม ไปลุ่นไปเมืองน้ำกันอีกครับ หมานหรือไม่หมานนะครับ
หมานหมานหมาน
มาครับพี่น้อง กำลังได้เลิกทายดอกแรกแหกหมานครับผม หลังจากที่เดินหาแล้วครับช่วงหนึ่ง นี่ครับ
ตาล่ะค่ะ
เด็กกำลังเคืองตาครับผมคนหลายแห้งเด้อครับเด้อ เมืองบรรยากาศ อันนี้ก็บ้านปิงนะครับผมตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ถือโอกาสเปิดคลิปไปเลยครับพี่น้องนี่นะครับ กำลังยางหากันครับฝนกระตกดูดูดูมาหอดปลากระเปียกหมดครับพี่น้อง ไปครับ ไปรอรับชมรอลุ้นกันนะครับหมานหรือไม่หมานครับผม <laughs> ขากับบ่ได้ตัดดอกพี่น้องเธอเนี่ยกับฟ้าวเธอเนี่ยกับ ตัดครับ ไปเมืองไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปสำรวจป่าไปน้ำกันครับพี่น้อง แต่ละคนหมานบ่หมานโอ้ย อันนี้ก็แม่บ่บาทครับก็พอเพิ่นกับมาอีกคือเก่าแหละครับพี่น้อง ฝั่งขวานี่ก็เป็นสาวหน่อย คนสวยประจำหมู่บ้านของบ่าวบาทครับผม ไปลุ้นกันไปครับผม หลุนเนี่ยได้พอแต่คล้องพอแต่หนองครับก็สาวหน่อยนี่ ไปเดี๋ยวกับพ่อมองมานดอกสาวน้อย ไปช่วงนี้ก็ยังหกอยู่พี่น้อง หาไปเรื่อยๆครับ พี่น้องหลุนไปกับสาวหน่อยครับเปียกเมดพี่น้อง <laughs> นี่อีกสองอีกสามหมดแล้วครับ
ไม่มีวันไหนไม่เปียกไหนอ่ะอีกดอกนึง
ฝน พอแล้วครับครบแล้ว ประมาณนี้แหละ หลุ่นไปนำกันครับพอได้หลุ่นครับคนกระไรพี่น้อง ทายเนียประทายเนียด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กันครับ ขี่เกียมกับมาครับผม หลุ่นไปนำกันครับ
นี่คือบ่เห็นเห็ดกับเขาอ่ะ
สวยๆเลยพี่น้อง โอ
โอ้ดอ้ก
ยงามครับครับ เห็ดผึ่งเหลืองเด้อครับเด้อพี่น้อง
โอ้ยมันหมานเด้ออยากได้หลายๆเด
โอ้ย้หวานหยุ่ยๆ ใส่เลยครับ
โอ้ยกำลังไปตะแกรงสัมพี่น้อง
กำลังออก โอ้ยมันหมานแหละพี่น้องขึ้นตามต้นเสียวแล้วครับนี่
โอ้ หัก
นี่แหละครับเวลาแตะเพิ่นมันก็สีดำเร็วเด้เห็ดผึ่งนี่แต่ว่าเรื่องแกงนี่หวานแห้ง พี่น้อง
มา
ไป
พี่น้องเปียกไอ้แง่เมิดสู้ผู้สู้คนค่ะพี่น้อง
บายบาย
บายบายอย่างนี้เพิ่งบายบาย
ทายเอาตัว
อู้พี่น้องปลาหลายหลาย แต่ก็ได้หลายค่ะคนออกไปก็หลายละค่ะแต่ละคนก็เปียกใส่แง่ใส่แง่กันหมด โอ้ย
เออทายกับแน่มึงแน่เด้อ
สู้สู้ เปียกหมดเด้อพี่น้องเบิ้ง ใส่แง่เลยค่ะ
สู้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 เอาเนาะเอาแยะเลย
สู้สู้สู้ มือหล่มก็พ่อมือหล่ม
แต่มันเย็นสบายดีนะ มันไม่ร้อน
บ่ค่อยได้ทายเด้อพี่น้องเพราะว่าอีหยังบ่ว่ามึงนึงฝนตกหนักค่ะหนักเลยแหละแล้วก็หากันอยู่ในป่าที่แบบว่า คือมุดทั้งป่า พาทั้งฝนนะพี่น้อง <laughs> จังไดล่ะเบ้าบัด แง่ๆบ่
ว้ายสลาว
เดี๋ยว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 ขอถ่ายก่อน
เป็นปั่นเลย
ว้ายตาจอย ว้ายหาบ่บาดหา
โอ้ยมันเถา
โอ้ย
แต่ว่าเขาก็ว่าเอา
เฮ้ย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 มวนมวนมวนเด้
หันหลังให้เฮ็ดอยู่เมื่อวาน
หันหลังให้ มากันหลายคนเด้อพี่น้องมื้อนี้มากัน6คนค่ะมอเตอร์ไซค์ค่ะ โหเห็นบ่ยางไกลเฮ็ดบัด หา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 
หาก่อนหาก่อน
หากันหากัน
ลักษณะนี้หลงป่าชัดๆนะครับ สิขามไปหารถขามบ่ได้ครับติดแม่น้ำมูลครับพี่น้อง
หน้ามูนพี่น้องหลงป่าค่ะ ขนาด GPS ก็ยังหลง
GPS บ่บอกว่ามีแม่น้ำเด้อครับเด้อ ปากเรียบร้อยแล้วจ้า
หลงป่าเป็น10ค่ะทั้งเขาและเรา
ไปพี่น้องฝนก็ตกปลาก็หลงครับ ดีนะที่ปักหมุดไว้ถ้าบ่ปักหมุดไว้นะพี่น้อง พุ่นละ ในเมืองตำราก็ย้ายผมพุ่นเด้อผมว่า กระตาไปไหวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็ ใส่เป็นคุเป็นถังครับ ย่างไปเลี่ยงน้ำไม่นี่เลยเดี๋ยว โอ้โห
ยังไงพี่น้อง
สวยแห้งครับสวยแห้ง
แข็งปึงเลย
อันนี้ได้ใส่คุเลยเด้อพี่น้องกระตาพูนล่ะครับพี่น้อง เก็บไปนำกันอีกครับ ก็สิได้ทายแน่บ่ได้ทายแน่เด้อครับเด้อ
คือสีเดี่ยงเดี่ยงแน่แล้วล่ะค่ะ
ครับเพราะว่า ช่วงเช้านั้นคนหลายฝนตกครับโทรศัพท์เอาออกจากกระเป๋าบ่ได้เลยครับ สวยๆงามๆครับพี่น้อง
แยกเห็ดออกพี่น้อง เห็ดออกหลายหลายเด้อพี่น้อง แต่ว่า ฝนตกค่ะตอนนี้เริ่มเศร้าแล้วค่ะได้กันคนละพูนกับตาแล้วพี่น้อง
กำลังคัด
เดี๋ยวสิเขาอีกรอบสองค่ะนี่ กำลังคัดแยกเดี๋ยวเข้ารอบสองกันเด้อ ปลาหนีย่างดีๆเด้อพี่น้องหลง ลงไปตัวตีบตัวแดนค่ะเพราะว่ามันขามฟังกันไม่มีแม่น้ำมูลแล้วมันก็ขามฟังกัน ย่างกันไป แต่ว่าเห็ดออกก็เป็นหมูเป็นเราเลยพี่น้องบ่ได้ทายค่ะเพราะว่าฝนมันลงแล้วก็หลงป่าเมื่อตะตื่นหลงป่าอยู่
เฮ็ดก็ได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย
พุ่นแต่ละคน
โอ้ย
ของปูปัญญา
บ่เอารถขึ้นไปใส่ทางไว้
โอ้บ่ทันได้ไปเลย
ข้างพุ่นก็มีหนอใหม่นำอยู่เด้นี่
ที่เลาะอีกเลยนี่ นี่เลาะนี่ก่อนลาเล่า
ไปลุยต่อรอบสองค่ะ
ปิดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บครับเก็บ
เออหาตะกันอยู่พี่น้องก็บ่ได้เก็บดอกเห็ด
งามคักงามแน่แท้ น้องได้รุ่นครับได้รุ่นโอ้เห็ดออกคักเลยครับ ออกเป็นยอมเป็นยอม
เขาบ่ถึง เขายางพาน
แนมยากแน่ แต่เฮ็ดหลายครับบอกเลยว่าเฮ็ดหลาย เหลือแต่สิย่าง <laughs> สมจังหวะเด้อครับเด้อครับ
ดอกแข็งพี่น้อง เลอะๆอีก
ดอกเถาก็เต็มเลยเนาะ เห็ดปราบเสียน
ก็แน่บ่เห็น
ม่วงมันม่วงมันแนมยาก
ม่วงเนี่ยกูได้สามม่วง
นี่ งามบ่
งามจูมเนาะ งาม
โอ้
นั่นนั่น
ไปมึงกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ก็พอบาวาเพิ่งเก็บมาเพิ่งเต็มกับตาแล้วล่ะครับก็มาเก็บเสริม ซ้ำได้กลับบ้านครับ
มาไกล
เพราะว่ากำลังเริ่มได้ทายเด้อครับนี่เพราะว่า
แดดออกนี่
ก่อนหน้าฝนตกบ่เศร้าเลยพี่น้องเอ้ย หาเห็ดตากฝนกัน เปียกเลยครับ ให้น้อสาวหน่อยอู้สาวหน่อยเพิ่นยางอยู่ โซดพุ่นครับพุ่น เห็นบ่น้อสาวน้อย หายรอก่อนให้พี่น้องเพิ่นในเมืองนี่
โอ้ยได้แต่พันดอกมึงเด้อีพ่อเอ้ยนี่
ปาดพี่น้องเอ้ย
ดอกเดียว
ดอก เริ่มเทิมเลยครับ อู้ หวานเจี๊ยบเลยดอกนี้
นาน อยากได้สักพันดอกมึงเด้มึงม่วงนี่
พี่เขาเก็บเอาเห็ดนี่เห็นบ่
มีแต่ม่วงม่วงทั้งพี่
ดอกม่วงบักใหญ่บักงาม จะไปให้ดี
เก็บเอาเก็บเอาอยู่
ศูนย์รวมคน หาไปนำกันครับพี่น้อง หาไปก็เห็นครับ
ปราบตาเฮาเลย จำได้จำหนึ่ง
สี่คนหาคนเลี้ยงกันสับหลาบครับพี่น้อง หลุดไปนำกันครับ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
เสื้อหน่อยก็
ขาวบนน้องหลาง
เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย
สวยๆเลยครับ เริ่มลอยแล้วครับพี่น้อง มองลงทางไปนั่นอู้เห็ดหลายครับเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้ไง
นี่มองคุณ ขลังพุ่นละนั่นน่ะ ครึ่งดอกนั่น
โอ้ยพี่น้อง
เสียงอาจสิดังเนี่ยนะครับเด้อ เอิ้นแต่กันหมดมือหมดเว้นเลยพี่น้อง พี่น้อง จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยแล้วครับลอยครับ
โอ้ยหัวขาดแล้วแหละบ่บาด
ครับมงคลกระดอกสองดอกเลย เป็นบางโซนนะครับโซนนี้ก็ออกดอกใหญ่แหละ นี่ครับ โซนนี้กับยังเป็นจูม่วงม่วงอยู่ครับ แข็งบ่ครับ
แข็งอยู่บ่บาด นี่สิบ่มีแห้งจับแล้วพี่น้องเอ้ย
ขาลอยแล้วครับ
เพราะมันไปหลงป่ามานะมันยางไกลโพด
ดุนไปนำกันอีกครับ
หาเห็ดแบบนี้ปัวกระบาล
ไปเริ่มจะได้อวยแล้วครับพี่น้อง ออกไปทางพี่เด้อไปรถไปล่าเด้อ เดี๋ยวพี่น้องเอาเห็ดไปนี่จากเด้อ สรุปยอดครับผมสรุปยอดพี่น้อง มาครับนี่ มันบักใหญ่ครับพี่น้องเมืองเอาเด้อครับเด้อมีแต่เห็ดขมเห็ดยูคาครับผม ตอนนี้ก็กำลังเลงตัดขาเนี่ยกันละ สิได้ทยอยออกจากกระตาตัวใดมันหล่นๆครับพี่น้องถือว่ามันสุดๆครับ บ้านบิงหรือบ้านปิงนี่แหละครับพี่น้อง
ลองมาเลาะเบิง
ลองมาเลาะเมืองเด้อครับเด้อ
บ้านปิง
นี่ครับ บรรยากาศสุดๆเลยครับ
มาเลาะเบิงแล้วมันออกพอดีก็เลยมาเลย
เฮ็ดนะถ้าเกิดว่าบ่หลงป่านี่แห้งแต่สิได้หลายเด้อพี่น้อง หลงป่าครับปักหมุด GPS แล้วเพิ่นอันนี้โพดครับ
ผลมาพอดี
เพิ่นบ่บันทึกให้ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาไปเลยนะครับเด้อเมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวสาวน้อยลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ทางพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิออกมาได้ย่างกันจนว่า เหลือคันเดียวนี่แหละ ปูกับ หมู่ของปูมันบ่ได้เลยได้พี่น้องมันมือสไลด์แบบ ใจเย็นเบาบานใจเย็น ย่างเอากันปุ่นค่ะห่างกันเป็น ครึ่งกิโลหม่องละครึ่งกิโลหม่องละกิโลพี่น้องมันไปบ่ได้ ถ้าหน่อยก็ย่างมาประมาณสักกิโลละค่ะเพราะท่านได้ขึ้นมอเตอร์ไซค์ เพราะว่าสภาพรถมันบ่ได้เลยพี่น้อง แต่รถใหญ่มากก็คือติดขี้เลนขี้โคลน ย่างเขามานี่บ่มีรถใหญ่ได้พี่น้องเพราะว่ารถใหญ่เขาบ่ได้ค่ะ ส่วนมากสิมีตอนแต่มอเตอร์ไซค์กับซาเล้ง แล้วบ่ค่อยมีคนเขามาเพราะว่า ป่ามันหลายแม่พี่น้องแล้วมันก็ไปหลงมุมนั่นแน่หลงมุมนี่แน่จังซี่แม่ค่ะ ขนาดมุมนึงคนพื้นที่เรา เป็นคนสตึกเราก็ยังหลงกับหมู่ข่อย หนึ่งลงปลาเป็น10คนเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อสิหาทางออกได้มันข้ามโค้งบ่ได้ค่ะ โอ้ยบ่แม่นมันข้ามแม่น้ำมูลบ่ได้บ่ผิด หาบ่ทันหมดเด้นี่พี่น้องออกหมดได้จังซี่แต่ว่าหาบ่ได้ล่ะค่ะ ค่ำล่ะ ไปหลงป่าอยู่มา2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงกลัวๆเลยแหละพี่น้องย่างกันน่ะ หาทางออก ลงแล้วลงอีกอยู่ ลบหน้าลบหลัง ป่านี่เพิ่งมาเทื่อแรกกับเบาบาเด้อค่ะมาลองเบิ่งว่ามันออกบ่ เพราะว่าเห็นเขาลงในเฟซ ตอนแรกสิไปถามม่วงค่ะ ว่าไปมาเห็นเขาเจ้าขับรถมามีกระตาก็เลยตามมา แล้วก็นั่นแหละค่ะ ลงไปในกันแก่งเดียวกันเลยบัดนี้ นึง พี่น้องเอ้ย ทางปุ่นกับยางมาตามมาแล้วพี่น้องโอ้ยทางบ่เป็นตามมาเด้อบอกไว้ก่อนเด้อ บ่มีคนหาปานใดหรอกค่ะ มีนานแล้วเขาบ่ค่อยมาหากัน มอเตอร์ไซค์อีกสองคันก็ไปพุ่นล่ะ พี่ผู้หญิงสามคนก็ย่างเอาพี่น้อง โอ้ย เออนั่นนะ ถือเอาพี่น้องมอไซค์กับ
บ้านเลยเยอะ
ปีนเผา
อิ้วม่วนเด้พี่น้องเอ้ย บ้านเจ้าทางคือบ้านข่อยบ่
เดะพี่น้องทาง
เหนื่อยดิ
เฮ้ย
นี่ป้า
ย่างก็ยังสิบ่ได้อยู่คิดเบิ่ง
นี่ว่าได้ย่างตีนเปิ่น
นี่เปิ้มยาพุ่นกูไหวง่าถือ กูบ่ไหวกูเมื่อย
เมื่อยที่นี่กูปวดเบิดแขนเบิดบ่า
เข้าไปกันเบิดแล้วมอเตอร์ไซค์เหลือแต่ผู้หญิงสามคนนี่แหละพี่น้องมอเตอร์ไซค์จักอยู่มุมใดล่ะค่ะ
น้ำแนววะ
มึงกูยังให้เขาถือให้กูกูบ่ไหวเมื่อยกู
เมื่อย เพราะว่ายาก็มืดลมหลายรอบแล้วพี่น้อง
กูเมื่อยจนกูเก็บหมด
เอามืดลม
ท้อแท้
เพราะว่ามันฝน
กูไปหาเห็ดลอยโคกแล้วกูเคยเมินทำนี่
ฝนกระนำน้ำค่ะ ก็บอกเด้อ เฮ็ดงาม แต่ก็ทางสุดยอด <laughs> สมกับเฮ็ดเขาแหละพี่น้อง สู้ต่อไป